สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เสียใจหนักมาก ภรรยาสุดช้ำ สามีไปทำธุระ3วัน กลับมาเอาผ้าไปซัก เจอกล่องในกางเกง เข่าแทบทรุด ภรรยาสุดช้ำ สามีไปทำธุระ3วัน กลับมาเอาผ้าไปซัก เจอกล่องในกางเกง เข่าแทบทรุด ทำใจเธอแตกสลาย และร่างกายสั่นไปหมด จากกรณีที่เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่า หญิงสาวชาวมาเลเซียได้ออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวที่ทำให้เธอนั้นช้ำใจหนักหลังสามีของเธอออกไปทำธุระนอกบ้านนานกว่า 3 วัน หลังจากที่กลับมาเธอก็ได้เอาผ้าไปซัก แต่แล้วก็พบกับกล่องคุ้นตาในกระเป๋ากางเกงของสามีเธอ หยิบออกมาดูถึงกับเข่าแทบทรุด โดยรายงานระบุว่า เธอแต่งงานกับสามีมาเป็นเวลา 4 ปี และมีลูกด้วยกัน2คน สามีเป็นนักธุรกิจรายได้สูง ในสายตาของทุกคน เขาเป็นผู้ชายที่เพอร์เฟกต์มากๆ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ เขาได้เดินทางไปทำธุระที่รัฐเคดา ทางตะวันตกเฉียงเหนือของมาเลเซีย เพื่อร่วมงานที่ศูนย์การประชุมและนิทรรศการกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์ เนื่องจากภรรยายุ่งกับการดูแลลูกและทำงานบ้าน เธอจึงไม่สามารถเดินทางไปร่วมงานกับเขาได้ จนกระทั่งล่าสุด 3 วันต่อมา เขากลับมาบ้าน ภรรยาของเขาก็รวบรวมเสื้อผ้าของเขาไปซักตามปกติ แต่เธอกลับพบว่ามีบางสิ่งในกระเป๋ากางเกงสามี ซึ่งมันคือกล่องถุงยางอนามัยที่ถูกเปิดใช้งานแล้ว ทำให้เธอเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่า สามีกำลังแอบมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่น ระหว่างที่เขาออกไปข้างนอกบ้าน ซึ่งมันทำให้ใจเธอแตกสลายและร่างกายสั่นไปหมด และเธอยังเล่าอีกว่าภายใต้ความสมบูรณ์แบบที่ทุกคนมองเห็น เธอต้องพบเจอกับอะไรบ้าง ถึงแม้ว่าเธอจะแต่งงานกับผู้ชายที่ร่ำรวย แต่สามีเธอกลับให้เงินเธอใช้เพียง 60 ริงกิตมาเลเซีย ประมาณ 470 บาทเท่านั้น เพราะอ้างว่าเธอไม่ได้ออกไปทำงานนอกบ้าน ทำให้ต้องหยิบยืมเงินจากญาติและเพื่อนๆ รวมทั้งทำขนมขายเอง เพื่อหาเงินมาจ่ายค่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าของชีพ เท่านั้นยังไม่พอ เธอยังถูกสามีดูถูกและทำร้ายจิตใจ ทำให้เธอเป็นทุกข์ เหนื่อยและกดดันอย่างมาก จนเคยคิดอยากจบชีวิตตัวเอง แต่เธอก็ก้าวผ่านมาได้ตลอด และที่หนักสุดคือเมื่อครั้งที่พ่อของเธอเสียชีวิต เธอร้องไห้เสียใจอย่างหนัก แต่สามีกลับเอ่ยปาก ห้ามไม่ให้เธอร้องไห้ เธอจึงต้องแอบร้องไห้ในห้องน้ำคนเดียว อย่างไรก็ตาม จากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ได้ถูกสังคมโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลายคนต่างเห็นอกเห็นใจเธออย่างมาก และแนะนำให้เธอหย่าจากสามีโดยเร็ว และหางานที่เหมาะสม เพื่อหลีกหนีจากชีวิตที่น่าอึดอัดเช่นนี้ อย่างไรก็ตาม เธอได้มาอัปเดตว่า เธอกำลังพยายามหางานที่เหมาะสม เพื่อเลี้ยงตัวเองและลูกๆ โดยไม่ต้องพึ่งสามีอีกต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ